เรื่องราวความน่ากลัวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้เนี่ย
走廊的尽头啊。
ผมทำตามคำขอของเพื่อนๆหลายๆท่านเลยนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า ขอประสบการณ์หลอนๆเกี่ยวกับคนที่มีอาชีพขับรถแท็กซี่หน่อย
L 型走廊的尽头，
คือแน่นอนแล้วว่าอาชีพหนึ่งที่มันมีความเสี่ยงที่จะเจอเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวหลอนๆในยามค่ำคืนเนี่ย
又出现了新的地方啊！一个柜子，
ยังไงมันก็หนีไม่พ้นพี่ๆแท็กซี่แน่นอน
右边从上往下数啊，或者从下往上数第二个，
และเรื่องราวในค่ำคืนนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่คุณยมเขาได้ส่งเข้ามา
中间的这个
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่งแถวๆย่านพุทธมณฑลสาย 4 และเพื่อนๆคนไหนที่พักอยู่แถวนี้เนี่ยลองตั้งใจฟังเรื่องนี้กันให้ดีๆเลยนะครับ
卫生间的钥匙，我现在可以过去了。
ไม่แน่ว่าสถานที่เกิดเหตุแห่งนี้ อาจจะเป็นแถวบ้านเพื่อนๆก็ได้ เรื่องนี้นะครับต้องย้อนกลับไปนานหน่อยประมาณสัก12ปีที่แล้ว
到了这个浴室卫生间，
ถ้าย้อนกลับไปในสมัยนั้นเนี่ย
有个过长手电筒的
ตัวคุณยมเขามีอาชีพขับรถแท็กซี่
都没电了，我们去找电池，
แต่ว่าตอนที่คุณยมเขาขับมาเนี่ยเขาก็ขับมานานแล้วนะประมาณสัก
还是在那个L 型走廊的尽头，
3-4 ปีแล้ว
桌子上正好有电池。
และทุกครั้งที่คุณยมเขาจะขับแท็กซี่ออกหาผู้โดยสารเนี่ย เขาจะขับเฉพาะกะดึกเท่านั้น เพราะว่ามันจะเย็นสบายแดดไม่ร้อนและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยรถมันก็ไม่ติดด้วย
皲裂的墙壁的这个样子，
ในคืนที่มันเกิดเรื่องเนี่ย ตอนนั้นคุณยมเขาก็ขับรถหาผู้โดยสารไปตามปกติเหมือนในทุกๆวันนั่นแหละ
这个形状，感觉就好像是
แต่ว่าวันเนี้ย มันเป็นวันที่ฝนมันตกลงมาปล่อยๆ
什么动物，像是狗昂着头吗？
ทั้งๆที่ว่ามันก็ไม่ใช่หน้าฝนแต่ว่าฝนมันก็ตกลงมา
但好像不像，
ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาประมาณสัก 3-4 ทุ่มแล้ว
看起来好像那个怪物有6 只腿。
คุณยมเขาก็รับผู้โดยสารมาบนรถ2คน เพื่อที่จะไปส่งที่ศาลายา
又是一个那个新的视角。
และด้วยความที่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยทางยกระดับมันก็เพิ่งสร้างเนาะมันยังไม่ได้วิ่งสะดวกเหมือนสมัยปัจจุบัน
拿到了这个手电筒，
คือในระหว่างที่คุณยมเขากำลังขับรถไปส่งผู้โดยสารเนี่ย
这边哦，这个走廊又有新的通路出现了。
รถมันก็ติดมากเลย มันติดแบบไม่ขยับเลยนะ
地上是蟑螂，好多。
ทั้งที่ปกติช่วงเวลาประมาณสัก 4-5 ทุ่มเนี่ย
这边的箱子后面，
รถมันน่าจะโล่งๆได้ละ แต่ว่าเนี่ยรถมันติดแบบไม่ขยับเลย คุณยมเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ รถมันติดอะไรของมันวะ
这边的柜子中间这个，
แต่ว่าคิดอีกมุมหนึ่งก็คือ
这里面有这个照相机。
ฝนมันตกรถมันอาจจะติดก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วช่วงเวลาเนี้ยรถมันไม่น่าจะติดขนาดนี้
靠近这个左中一点，
คือมันติดจนขนาดที่ว่าผู้โดยสารที่นั่งมาเนี่ย
拍到了女鬼的身影啊！
เขาไม่นั่งต่อแล้ว เพราะว่ามิเตอร์มันก็ขึ้นอยู่ตลอดเวลา เขาจะขอลงตรงนี้เลยแล้วก็จะขอเดินข้ามถนนไป เพราะว่าจุดหมายของผู้โดยสารเนี่ยเขาอยู่แค่ฝั่งตรงข้ามนี่เอง ถ้าเขาเดินข้ามไปเนี่ยมันก็ถึงแล้วเขาไม่อยากรอเพราะว่ามันไม่มีวี่แววว่ารถมันจะขยับไปเลยอะ
这女鬼纠缠着。
ทีนี้พอผู้โดยสารเขาลงจากรถไปเนี่ย คุณยมเขาก็เริ่มสงสัยแล้วว่า เฮ้ยรถมันติดอะไรของมันวะ
又在播放什么回忆吗？
เขาก็เลยตัดสินใจเปิดไฟผ่าหมากแล้วก็
这个门的话，我们也是靠近在拍。
ลงจากรถไปดูว่าสาเหตุที่รถมันติดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร ปรากฏว่าพอคุณยมเขาเดินลงจากรถไปเนี่ย
倒吊着的尸体啊，而且在那个袋子后面好像站着一个家伙。
พอมองออกไปไกลๆก็เห็นแล้วว่า อ๋อมันเกิดอุบัติเหตุนี่หว่า สิ่งที่คุณยมเขาเห็นตอนนั้นก็คือ มันมีรถ 10 ล้อเนี่ย
闪烁的灯说明下面有东西啊。
มันพุ่งชนเข้ากับรถเก๋งคันหนึ่ง เพราะว่าคุณยมเขาเห็นว่ารถเก๋งเนี่ยมันพุ่งไปชนกับต้นไม้อยู่บริเวณริมฟุตบาท คือสภาพรถเก๋งเนี่ยข้างหน้ามันพังยับไปหมดเลยนะ แล้วกระจกด้านข้างทั้งสองบานเนี่ยมันหลุดออกมาจากตัวรถทั้งสองบานเลย
还是那个女鬼。
แต่ว่าพอคุณยมเขามองไปในตัวรถเก๋งเนี่ยเขาก็ไม่เห็นว่ามันมีคนอยู่ในนั้นนะ เขาก็เลยคิดว่า อ๋อเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
灯泡全都坏掉了，
น่าจะนำตัวคนเจ็บส่งไปที่โรงพยาบาลแล้วแน่เลย
居然。
ตอนนั้นเขาก็เลยยังไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าคุณยมเนี่ยเขาจะเดินไปจดป้ายทะเบียนรถเก๋งคันนั้นนะเพื่อที่จะติดต่อส่งไปที่ศูนย์แท็กซี่ เพราะว่ามันจะมีศูนย์แท็กซี่ขอความช่วยเหลืออยู่จะได้ให้เขาประกาศออกวิทยุนะเพื่อประกาศหาญาติหรือว่าอะไรก็ตามแต่
等这个广播结束啊。
อย่างน้อยๆเนี่ยก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
Do it, just do it.
ทีนี้พอ คุณยมเขาเดินไปจดป้ายทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็กำลังจะเดินกลับมาที่รถ แต่ปรากฏว่าอีตอนที่เขาเดินกลับมาเนี่ย
咚咚咚。
คุณยมเขาก็เหลือบไปเห็นว่าบริเวณริมฟุตบาทที่มันห่างจากตัวรถที่มันเกิดเหตุเนี่ยประมาณสัก20เมตร
用这个门啊，我们要打开，我们再进去，还是要再一次进往浴室啊？
ซึ่งมันก็ไกลอยู่พอสมควรนะ 20เมตรเนี่ย คือคุณยมเขาก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนอนกองอยู่ที่พื้น
拐角，
ลักษณะรูปร่างของผู้ชายคนนี้
一个身影突然消失了。
ค่อนข้างที่จะเป็นคนตัวใหญ่เลยแหละน่าจะหนักประมาณสัก
这边啊，洗手池，
80 กว่าๆเห็นจะได้
这边的镜子上
คือผู้ชายคนนี้เขานอนกองอยู่กับพื้น
一幅歪掉的画，
ตัวเนี่ยเปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลยนะ
这后面有东西。
คือดูแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยน่าจะเกิดอุบัติเหตุมาแล้วกู้ภัยมองไม่เห็นแน่นอน หรือว่าคนแถวนั้นนะมองไม่เห็นแน่นอนเพราะว่า
还是在离那个座钟不远的地方啊，墙上。
ตัวของผู้ชายคนนี้ มันนอนหลบอยู่ตรงหลืบๆตรงซอกนะ คือสภาพตอนที่คุณยมเขาเห็นตอนนั้นเนี่ย
拿上这钥匙进这边啊，前面的门，
ผู้ชายคนนี้ ดูไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยนะ แต่ว่าเขาอะพยายามที่จะ
和那个画是同一边的啊。
ยกมือเพื่อที่จะกวักมือเรียกคุณยม เหมือนกับว่าเขาขอความช่วยเหลือประมาณว่า ช่วยเขาหน่อยเขาอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนั้น
这床上也有东西啊，灯光又是一闪闪的。
พอคุณยมเขาเห็นแบบนั้นเนี่ย เขาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือทันทีเลย เขาก็วิ่งเข้าไปแล้วก็ไปช้อนหัวของผู้ชายคนนี้
这床头有十字架也镇不住啊！
ขึ้นมาไว้บนอก แล้วก็บอกว่า
来搬东西。
พี่ พี่เป็นอะไรหรือเปล่า พี่ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวผมจะหาคนมาช่วยพี่ เดี๋ยวพี่อดทนก่อนนะแป๊บนึง
又是电话声啊！
คืออันนี้เดี๋ยวผมจะขอเตือนเพื่อนๆก่อนนะครับว่า ตัวคุณยมเนี่ยเขามีเจตนาดีก็จริงนะครับ
去看一下。
แต่ว่าวิธีเนี้ยคือวิธีที่ผิดนะ อันเนี้ยคือเราห้ามเลยนะครับ เราห้ามไปอุ้มไปโดนตัวคนเจ็บไปช้อนตัวคนเจ็บขึ้นมาเด็ดขาด
抽屉的钥匙啊，再回刚刚的房间。
เพราะว่า อวัยวะภายในของคนเจ็บเนี่ยถ้าเขาได้รับการกระทบกระเทือนหรือว่า ยกตัวอย่างเช่นถ้ากระดูกมันหักแล้วเราไปอุ้มเขาไปช้อนตัวเขาขึ้นมาเนี่ย
他会跑吗？在那个相片里面见过吗？那个家伙。
กระดูกมันสามารถแทงปอดหรือว่าทำให้มันจากที่มันเจ็บเนี่ยมันอาจจะอันตรายกว่าเดิมก็ได้ ทางที่ดีคือ
钥匙，
ปล่อยให้คนเจ็บนอนนิ่งๆแล้วเราเนี่ยเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่พยาบาลอะไรเงี้ยมาดูแลคนเจ็บจะดีที่สุด
身后有女鬼的身影，但他好像没有察觉到，
ห้ามไปอุ้มไปช้อนตัวไปอะไรเงี้ยเด็ดขาด
又或者他已经被附身过了。
แต่ว่าเนี้ยผมเข้าใจเจตนาของคุณยมนะเพราะว่าเขาก็มีเจตนาที่ดี อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อ
敲响了午夜的钟声啊！
ทีนี้พอคุณยมเขาช้อนตัวผู้ชายคนนี้ขึ้นมาไว้ที่อกแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนที่ตัวใหญ่
呵呵，一个大黑耗子突然就窜过去了。
หนักประมาณสัก 80เนี่ย คุณยมเขาก็อุ้มคนเดียวไม่ไหว เขาก็เลยกวักมือเรียกคนแถวๆนั้นน่ะที่อยู่บนรถเนี่ยให้มาช่วยอุ้มหน่อย แต่เชื่อไหมครับทุกคนว่าคนแถวนั้นน่ะไม่มีใครคนไหนกล้าที่จะลงมาช่วยเลยอะ
嗯。
เพราะว่า1ฝนมันตก2ก็คือสภาพร่างกายของผู้ชายคนนี้ เขาเต็มไปด้วยเลือดเต็มไปหมดเลย มันก็เลยไม่มีใครอยากที่จะลงมาช่วย
小孩的笑声笑个不停。
แต่ว่าคุณยมเนี่ยเขาจะทิ้งให้ผู้ชายคนนี้นอนอยู่ข้างทางก็ไม่ได้ เขาก็เลยพยายามที่จะทุลักทุเล
女儿的鬼魂吗？
ทั้งอุ้มทั้งลากผู้ชายคนนี้ ให้ขึ้นมาบนรถให้ได้เพราะว่าเขาต้องการที่จะนำตัวผู้ชายคนนี้เนี่ย
这个场景之前在那个相片里面看过的啊，看到过。
ไปส่งที่โรงพยาบาล สุดท้ายแล้วก็ดีหน่อยเพราะว่ามันมีวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นน่ะเขาเห็นเข้าพอดี
这是
และตัวเขาก็เปียกฝนอยู่แล้วด้วยเขาก็เลยมาช่วยคุณยมเนี่ย
父亲被拖走了，
อุ้มผู้ชายคนนี้ขึ้นไปที่หลังรถ
那个女鬼啊，
ทีนี้พอจังหวะที่อุ้มผู้ชายคนนี้ขึ้นมาไว้บนรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณยมเขาก็พยายามพูดปลอบใจผู้ชายคนนี้ไปนะว่า
木的。
พี่ทำใจดีๆนะพี่ปลอดภัยแล้วเดี๋ยวผมพาพี่เนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาล
女人的哭声
พี่ต้องอดทนอีกนิดนึงนะ
在这儿，
จากนั้นคุณยมเขาก็ปิดประตูหลังแล้วก็รีบขับรถไปส่งที่โรงพยาบาลแถวนั้นที่มันใกล้ที่สุด
会在那个玩具的位置啊。
แต่ว่าอย่างที่ผมได้บอกไปนะว่าตอนนั้นเนี่ยฝนมันก็ตก แล้วรถเนี่ยมันก็ติดมากด้วย กว่าจะขับไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยแหละ ทีนี้พอขับรถมาจนจะถึงโรงพยาบาลเนี่ยอีกประมาณสัก500เมตรข้างหน้าเนี่ยมันก็จะถึงโรงพยาบาลอยู่แล้วนะ อยู่ๆคุณยมเขาก็ได้ยินเสียงร้องแบบ เฮือกดังขึ้นมา มันเป็นร้องเฮือกดังๆอ่ะของผู้ชายคนนั้นน่ะร้องขึ้นมาจากหลังรถ คือเสียงเนี่ยมันดังมากๆเลยนะมันเหมือนเป็นเฮือกสุดท้ายที่ผู้ชายคนนั้นน่ะร้องออกมา เพราะดูแล้วเขาก็น่าจะช้ำในจนรู้สึกมันทนไม่ไหวแน่ๆพอคุณยมเขาหันไปมองข้างหลังเนี่ย
原来他能感受到那个女鬼的存在，他一直不堪其扰啊，
ก็เห็นว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ
非常的痛苦，
เขานอนแน่นิ่งไปแล้ว พยายามที่จะสังเกตที่ช่วงท้องว่าเขาหายใจอยู่หรือเปล่า
非常非常痛苦。
แต่ปรากฏว่ามันก็นิ่งไปเลย ตอนนั้นเขาก็คิดแล้วแหละว่า
配合女鬼啊。
ผู้ชายคนนี้ น่าจะเสียชีวิตแล้วล่ะ แต่ถึงยังไงก็ตามคุณยมเขาก็จะต้องพาไปส่งที่โรงพยาบาลให้ได้ก่อน ทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาล
这个浴室大变样了，
คุณยมเขาก็นำตัวผู้ชายคนนี้ส่งไปที่เจ้าหน้าที่แผนกฉุกเฉิน
浴缸里面的尸体是谁的呢？
ส่วนตัวคุณยมเองเนี่ยเขาก็รอเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะมาสอบปากคำนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
马桶这边墙上也是血迹。
ในจังหวะที่เขากำลังรอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเนี่ย
洗衣机这儿也是，到处都是。
ตัวคุณยมเขาก็ภาวนาขึ้นมาในใจ แล้วก็นึกถึงผู้ชายคนนั้นนะครับว่า เนี่ยพี่ผมเสียใจด้วยนะที่ผมช่วยชีวิตพี่เอาไว้ไม่ได้
四周都看一看。
เงินทองวันนี้ผมก็ยังหาไม่ได้เลย ผู้โดยสารก็รับมาได้แค่คนสองคนเอง หนำซ้ำฝนก็ตก รถก็มาติดอีก ถ้ารถไม่ติดเนี่ยชีวิตพี่ก็คงไม่มาตายหรอก คราวนี้พอเวลามันผ่านไปประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆเนี่ย
被这群披着白布的家伙迷了起来。
หลังจากที่คุณยมเขาให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็กำลังจะขับรถกลับบ้าน
咱们变成献祭的对象了吗？被献祭的。
คือต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ภายในคืนนั้นน่ะ มันเป็นคืนที่แย่ที่สุดของคุณยมเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าตังเขาก็หาไม่ได้ ไหนจะต้องมาเสียเวลาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีก
耳边那种声音不绝于耳。
มันก็เลยทำให้เขาอะเสียเวลาในการวิ่งหาผู้โดยสาร เงินจะไปจ่ายค่าเช่ารถในคืนนั้นเนี่ย มันก็ยังไม่มี คราวนี้ในระหว่างที่คุณยมเขากำลังจะขับรถกลับบ้านเนี่ย
这种情况下能保证正常的理智，确实不容易啊。
เขาก็แวะปั๊มน้ำมันเพื่อที่จะล้างหน้าล้างตานะ
这个法阵
เพราะว่าสภาพตอนนั้นเนี่ย
很多符号。
เนื้อตัวเขามอมแมมไปหมดเลย ไม่ว่าจะเปียกฝนหรือว่าเนื้อตัวเสื้อผ้าเขาเนี่ย
来到了客厅，
เปื้อนไปด้วยเลือดเต็มไปหมดเลย ในระหว่างที่เขาล้างหน้าล้างตาอยู่เนี่ย
我靠近这边窗户啊，
คุณยมเขาก็คิดว่า
对准他这边壁炉，
เดี๋ยวจะถอดเสื้อโชเฟอร์เนี่ยทิ้งดีกว่า เพราะว่าเสื้อมันเปื้อนเลือดทั้งตัวเลย
是看不到这个女鬼吗？
จากชุดสีฟ้าเนี่ยมันกลายเป็นชุดสีแดงเลยนะ
闪烁的灯光这边啊，
แต่ในจังหวะที่คุณยมเขากำลังจะถอดเสื้ออยู่เนี่ย มันก็มีเสียงของผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า
还不知道女鬼就在他的背后。
อย่าทิ้งเลย ไม่ต้องทิ้งหรอก เสื้อตัวนี้เก็บไว้เถอะ มันเป็นคุณงามความดีของเรานะเพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจทำความดี
现在look，他让我们look，
เก็บไว้น่ะดีแล้ว ไม่ต้องทิ้งหรอก
那我们就 look 吧。
พอคุณยมเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ย เขาก็ตกใจนะว่าเฮ้ย
柜子里面有东西在唱歌，
ใครเป็นคนพูดวะ เพราะว่าเขามองไปรอบๆเนี่ย มันก็ไม่มีใครเลยนะ
又是什么童谣啊？
บริเวณแถวนั้นมันก็จะมีแต่เด็กปั๊มอ่ะ มันไม่มีคนแก่เลยแถวนั้น แต่ไอเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงของคนแก่
如此诡异气氛下，小孩的童谣。
ทีนี้พอคุณยมเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ย เขาก็เลย อ่ะ ไม่เป็นไร งั้นก็เก็บเสื้อตัวนี้ไว้ก็แล้วกัน
哟，
เขาก็เลยยังไม่ได้ทิ้งไป
看到了，刚刚看到了两个腿的影子。
คราวนี้พอกลับมาถึงอู่เนี่ย ทางเฒ่าแก่ ตอนแรกก็คิดว่าแกจะด่าหรือเปล่า จะอะไรหรือเปล่า เพราะว่าข้างหลังรถเนี่ย ไอ้เบาะหลังอ่ะ มันเปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลย
有电话和这个
แต่มันก็แปลกนะว่า วันนั้นน่ะเฒ่าแก่แกไม่ด่าไม่ว่าอะไรเลยสักคำ
马的一个是铜像吗？
แล้วหนำซ้ำภายในวันนั้นแกไม่เก็บเงินค่าเช่ารถด้วยนะ แกบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก
又多了一些东西，
อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ ดีแล้วล่ะที่ยังช่วยเหลือคนเอาไว้อะ
刚刚还没那些东西。
แต่ว่ารถน่ะอย่าเพิ่งเอาไปขับนะ ต้องเอาไปทำความสะอาดก่อน ต้องไปฆ่าเชื้อฆ่าอะไรก่อนให้มันเรียบร้อย อย่าให้รถมันมีกลิ่น เพราะว่าเดี๋ยวผู้โดยสารเขาจะว่าเอาได้
该不会是邪教在吟唱吧？
คือในตอนนั้นนะคุณยมเขาก็รู้สึกดีใจนะว่าดีจังเลยที่เฒ่าแก่ไม่ยอมเก็บตังค์แล้วก็ไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าพอรถมันถูกไปทำความสะอาด2 วันเนี่ย
多了些箱子，
มันก็เท่ากับว่าคุณยมเขาไม่ได้ขับรถไป2วัน
阻挡住了我们的去路。
เขาก็ต้องหยุดวิ่งไป2วันเนาะเพราะว่าต้องเอารถไปทำความสะอาดก่อน คราวนี้พอมันมาถึงวันที่3คุณยมเนี่ยเขาก็ตั้งใจว่าอ่ะ
那个门又打开了。
เดี๋ยวจะรับผู้โดยสารชุดเนี้ยเป็นชุดสุดท้ายละและเดี๋ยวจะขับเข้าบ้านละเพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงคืนกว่าละ เขาก็ได้ไปรับผู้โดยสารกลุ่มหนึ่ง3คน
感觉又是那些家伙，
ซึ่งผู้โดยสารกลุ่มนี้ก็เป็นผู้ชายทั้งหมดเลยนะ ลักษณะการแต่งตัวของผู้โดยสารกลุ่มนี้ก็คือ
他们一直在吟唱什么咒语？
ดูก็รู้ว่าเป็นพวกคนงานแน่นอนเพราะว่า เขาจะผิวดำๆออกค้ำๆหน่อยแล้วก็ใส่เสื้อลายสก๊อตเหมือนพวกคนงานตามแคมป์ทั่วไปเลย ทีนี้พอคุณยมเขารับผู้โดยสารกลุ่มนี้ขึ้นมาบนรถเนี่ย
你以为突然就冲到前面去了？
เขาก็ถามว่า จะไปไหนครับ ผู้ชายกลุ่มนี้เขาก็บอกว่า เขาจะไปที่ซอยแสมดำซึ่งสมัยก่อนเนี่ยซอยแสมดำมันก็ยังไม่เจริญเนาะ
还是这扇门吗？我能看到影子，我操！
ไฟทางมันก็ไม่มีถนนมันก็ยังเป็นดินลูกรังอยู่เลยอ่ะ
一个大人带着个小孩，两个鬼影。
มันค่อนข้างที่จะไปลำบากนิดนึง แต่ว่าคุณยมเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะเขาก็รับผู้ชายกลุ่มนี้ขึ้นมา
不仔细看还真看不到呢。
ทีนี้พอขับเข้าไปในซอยขับเข้าไปได้แค่นิดเดียวนะประมาณสัก200เมตร มันก็มีรถตำรวจสายตรวจเนี่ยขี่เข้ามาแล้วก็ปาดหน้า ตอนนั้นคุณยมเขาก็เบรกตัวโก่งเลย พอรถมันหยุดเนี่ย
刚刚那个相片是不是和那个镜子里面看到两个鬼影
ตำรวจสายตรวจเขาก็เดินเข้ามา คุณยมเขาก็เปิดกระจกถามว่า
是相呼应的？
มีอะไรหรือเปล่าครับพี่
哇，是一个
ทางตำรวจเขาก็ถามว่า
女人带着一个小孩啊，
จะไปไหนกันน้อง
小婴儿。
คุณยมก็บอก
又是一辆车子，
อ๋อพอดีผู้โดยสารเขาเรียกให้ผมไปส่งข้างในซอยนี้ครับ แต่ในจังหวะนั้นเองเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็บอกว่า อ่ะ
还是那个森林。
งั้นเดี๋ยวน้องจอดข้างทางแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอตรวจ
哎，那边有个车子。
ผู้โดยสารข้างหลังนิดนึงนะ ตอนนั้นคุณยมเขาก็งงว่าเฮ้ย
嗯，
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
而且好像听到了关车门的声音，
แต่ปรากฏว่าพอทางตำรวจเขาค้นตัวผู้โดยสารผู้ชายทั้ง3คนเนี่ย
两边都是吗？
เชื่อไหมครับทุกคนว่าผู้ชายทั้ง3คนเนี้ย ไม่มีเงินติดตัวกันมาเลยแม้แต่บาทเดียวนะ
两边都来到这个森林，有什么事儿吗？
แล้วในกระเป๋าเนี่ยก็ค้นเจอทั้งมีดแล้วก็เจอเหล้าขาวด้วย คือต้องบอกว่าถ้าคุณยมเขาเผลอเข้าไปส่งผู้ชายกลุ่มเนี้ยจนถึงที่หมายเนี่ย
哦，那个小女孩的鬼，
ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเข้าไปในซอยลึกขนาดไหนแล้วซอยเนี่ยมันเปลี่ยวขนาดไหน
门前的这个法阵啊，哦，
และผมก็ไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณยมบ้างหรือเปล่า
听到了，似乎听到女人的尖叫声，又是这种
คราวนี้พอทางตำรวจเขาค้นตัวแล้วเจอสิ่งของต้องสงสัยเนี่ย
似乎是祭祀用的火焰，
เขาก็เลยคุมตัวผู้ชายทั้ง3คนนี้เอาไว้
上吊的、被吊起来的人，
จากนั้นตัวคุณยมเขาก็ขอตัวแยกออกมา
往前走。
ในระหว่างที่คุณยมเขากำลังขับรถกลับเนี่ย
诡异的气氛越来越浓了。
บนถนนตอนนั้นน่ะต้องบอกว่ามันเปลี่ยวมากๆเลยนะ มันไม่มีรถคันไหนสวนทางมาเลยอ่ะ มันจะมีแค่ไฟตามทางที่มันสาดส่องเข้ามาในรถแค่นั้นแหละ
这个时候就不敢瞎想了。
ในจังหวะนั้นเนี่ย คุณยมเขาก็มองไปที่กระจกหลัง
一群人站在那儿，
ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นก็คือ
那群披着白袍的家伙，
เขาเห็นว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ ที่เขาเคยได้ช่วยเหลือไว้แล้วก็มาเสียชีวิตอยู่
身后的树上
ในรถของคุณยมเนี่ย
很多被吊着的尸体，
ผู้ชายคนนี้ กำลังนั่งอยู่เบาะหลัง
篝火在炙烤着那些尸体，
พอคุณยมเขาเห็นแบบนั้นน่ะ เขาก็ตกใจผงะไปชั่วขณะหนึ่งนะ
通过火焰陷阱。
แต่ว่าผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่า ส่วนตัวคุณยมเนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่กลัวเรื่องอะไรแบบนี้เลย ไม่กลัวเรื่องผี ไม่กลัววิญญาณอะไรแบบเนี้ย พอคุณยมเขาเห็นแบบนั้นเนี่ย เขาก็ผงะไปแล้วก็แกล้งทำเป็นมองไม่เห็น
刚刚那是位女人啊，或者女孩被活活烧死了。
เขาก็ทำเป็นขับรถไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ผู้ชายคนนั้นน่ะ จากที่เขานั่งอยู่เบาะหลังเนี่ย เขาก็ค่อยๆขยับตัวเข้ามาใกล้เบาะหน้า
但那屋子好像是同一个屋子。
จากนั้นเขาก็เอาใบหน้าของตัวเองเนี่ย
一开始从车子上面下来，往前走了一段路，
ชะโงกหน้ามาตรงช่องกลางระหว่างเบาะทั้งสองข้างนะ
看到离着不远的地方又是一辆车子，
คืออารมณ์เนี่ยมันประมาณว่าเขาชะโงกหน้ามาแล้วก็
又是关车门的声音。
มองคุณยม อารมณ์ประมาณว่าคุณเห็นผมหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น
哎，你好。
ทีนี้พอคุณยมเขาเห็นแบบนั้นเนี่ย เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่า พี่ ถ้าพี่ได้ยินผมนะ
爬那么高的地方干嘛呢？
พี่ไม่ต้องมาหาผมหรอก
我掉下来吗？
พี่ไปที่ชอบที่ชอบเถอะ ผมช่วยพี่แล้วเนี่ยก็แล้วกันไป
地球仪在转。
พี่ไม่ต้องมาให้ผมเห็นหรอก เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมจะรีบตื่นทำบุญใส่บาตรแล้วก็
电视旁边，
อุทิศส่วนบุญสุกุศลให้พี่ก็แล้วกันนะครับ
电视柜上啊，钥匙。
แล้วถ้าพี่ใจดีเนี่ย ผมก็ขอให้ผมได้ถูกรางวัลกับเขาสักทีนะพี่นะ
电话打开那个抽屉。
พอคุณยมเขาพูดออกไปแบบนี้เนี่ย พอมองกลับไปที่กระจกหลังคราวเนี้ย
这个抽屉感觉非常的重要啊。
ก็ปรากฏว่าเขาก็ไม่เห็นร่างของผู้ชายคนนั้นแล้ว เขาก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
又是一个录像带。
ทีนี้พอมาถึงเช้าวันรุ่งขึ้น คุณยมเขาก็ไปใส่บาตรตามที่ตัวเองเนี่ยได้บอกกับดวงวิญญาณไว้อะนะ
我感觉啊，
และเขาก็ไม่ลืมที่จะซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือกลับมาด้วย
其实看着在那个森林里面看到另外一边也有一辆车的感觉，怎么说呢？
ปรากฏว่าพอมันมาถึงวันที่ 16 เนี่ย วันที่หวยออกเนี่ย คุณยมเขาก็เฝ้ารอลุ้นรางวัล
就感觉好像是
ตอนนั้นเขาก็คิดแค่ว่าเอาแค่2 ตัว3ตัวก็พอ
看到了另外一个自己啊。
ไม่ได้หวังอะไรมากมายนัก อีตอนที่ลุ้นหวยอยู่เนี่ย ทีวีมันก็ประกาศมาตั้งแต่ตอนเลขท้าย2ตัวจนไปถึงรางวัลที่1อะนะ แต่ปรากฏว่า
就是
คุณยมเขาก็ไม่ได้ถูกรางวัล
平行时空的感觉啊，平行时空。
แต่ว่าตอนนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะ เขาก็อ่ะช่างมัน ทีนี้ช่วงเวลาประมาณสักเกือบๆ6โมงเนี่ย
调查一下这个文件啊，
เขาก็กำลังจะขับรถวิ่งต่อและวิ่งออกหาผู้โดยสาร
我们再往外走，
มันก็มีเด็กตามสี่แยกไฟแดงเนี่ยมาขายทั้งพวงมาลัยแล้วก็มาขายเรียงเบอร์
从这一边响起声音，
คุณยมเขาก็ซื้อเรียงเบอร์มา พอจังหวะที่เขาพักกินข้าวเนี่ย เขาก็เอาเรียงเบอร์ออกมาตรวจดูเล่นๆอีกครั้งหนึ่งนะ
再回到啊有电视的那个房间啊，
ปรากฏว่าลอตเตอรี่ที่เขาซื้อมาเนี่ย
调查文件的那个房间，
คุณยมเขาถูกรางวัลที่5 คือมันเป็นเงินรางวัลประมาณสัก 10,000 กว่าบาทเกือบ
电视旁边靠墙的
20,000 เลยอะในตอนนั้น
这儿
พอคุณยมเขาเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็ดีใจใหญ่เลยนะ
这是凳子吧？
และเขาก็ไม่ลืมที่จะนำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปทำบุญใส่บาตรให้กับ
像是酒吧比较常用的那种凳子。
ดวงวิญญาณดวงนั้นด้วย และตั้งแต่ตอนนั้นมาคุณยมเขาก็ขับรถคันนี้ วิ่งดีตลอดวิ่งรับผู้โดยสารดีมาตลอด
柔韧性蛮好的，
แล้วเสื้อตัวนั้นที่มันเปื้อนเลือดเนี่ยคุณยมเขาก็ยังใส่อยู่นะ
在做瑜伽啊。
ถึงแม้ว่าคราบเลือดบางส่วนที่มันยังซักไม่ออกบ้างเนี่ยมันก็จะเป็นรอยจ้ำๆดำๆแดงๆเนี่ย
小孩的玩偶，
มันก็จะเป็นจุดๆแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรที่ในการที่เขาจะขับรถแท็กซี่
很多的积木。再回到那边啊。
แต่ว่าหลังจากนั้นมาประมาณสัก3ปี คุณยมเขาก็เลิกทำอาชีพขับรถแท็กซี่แล้วเพราะว่าเขาก็ไปช่วยลูกชายเปิดร้านอาหาร
把这个电视关掉，再回到刚刚的婴儿房。
เป็นร้านเล็กๆในจังหวัดปราจีนบุรี เป็นธุรกิจครอบครัวที่ลูกชายของคุณยมเนี่ยเขาเปิดขึ้นมา
能听到脚步声啊！
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่
从婴儿房离开了吗？
คุณยมเขาได้ไปเจอมาบนถนนเส้นหนึ่งแถวๆย่านพุทธมณฑลสาย 4นะครับ
现在婴儿房在往外走，
คือเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกันนะแล้วก็
他有个提示让我们收拾东西啊。
ถามว่าเหตุการณ์เนี้ยมันรู้สึกดีนะเพราะว่าคุณยมเนี่ย
这些积木收到盒子里。
เขาได้ช่วยเหลือคนถึงแม้ว่าเขาจะช่วยไม่ได้ก็ตามเพราะว่ามันก็เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆอะเนาะ
小孩被献祭了吗？
แต่ถ้าถามถึงความดีความชอบของคุณยมเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีจิตใจเมตตามากๆเลย
还是说要复活死去的小孩呢？不让我失踪了。
และผลตอบรับที่เขาได้ในตอนนั้นก็คือรางวัลที่5 ที่เขาถูกรางวัลเป็นเงิน
再回到电视房。
20,000 กว่าบาท ถึงแม้ว่าเงิน 20,000 บาทมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นนะแต่ว่า มันก็เป็นโชคเล็กๆน้อยๆที่คุณยมเนี่ยเขาน่าจะได้จาก
那边的画
ดวงวิญญาณของผู้ชายคนนั้นแน่ๆล่ะ
放到这儿，
และอย่างหนึ่งหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยคุณยมเขาก็
中间的门打开了。
ขับรถผู้โดยสารวิ่งดีอะไรดีมาโดยตลอด และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณยมเขาได้ไปเจอมานะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ฟังกันมาจนจบแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยหรือว่า
电视的那种雪花声，
ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์คล้ายๆกับคุณยมเนี่ยก็แชร์ประสบการณ์ของเพื่อนๆใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
撒旦吗？
ผมชอบอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนเลย
一男一女在看电视，
แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังกันใหม่แล้วชื่นชอบเรื่องราวที่มันน่ากลัวแบบนี้เนี่ย
再绕回去。刚刚中间的门啊关起来了，
ผมก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้สักหน่อยนะครับ
我们再走到走廊这儿，这边的门就可以打开了。
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป
还是关掉电视。
เอาไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับ